อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซลภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมก็วันนี้นะผมจะมาทำคลิปนะครับผมติดป้ายจองรถให้กับลูกค้านะครับผมก็เป็นคุณบุญทันนะครับผมกันพนมนะครับอันนี้ก็มาถึงที่ร้านเลยนะครับผมแต่ว่าวันมานะครับผมพอดีภูผาติดลูกค้าหลายเคสนะครับผมก็เลยไม่ได้คุยกันนะครับผมให้ทีมงานดูแลนะครับผมทำเอกสารให้นะครับก็ลูกค้านะครับผมบอกว่าให้ทำคลิปติดป้ายจองรถให้ดูหน่อยจัดให้นะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับผมก็จะเป็นรุ่นขยับฐานล้อนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นรุ่นขยับขาล้อแบบไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมอันนี้ลูกค้าก็อยู่อำเภอเมืองนะครับผมนี่จังหวัดที่มีผีตาโขนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็ถือโอกาสนะครับผมรีวิวการใช้งานนะครับข้อแตกต่างกันไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมรุ่นขยับฐานล้อ นะครับก็จะเป็นคันที่สองอันนี้คันแรกนะครับผมนี่คันแรกอันนั้นคันที่สองเห็นไหมครับ ล้อนะครับผมเขาจะกว้างออกมากว่ากันนะครับ นี่นะครับอ่าปกติอันนี้อยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับตัวนั้นจะออกมาเกือบเต็มล้อเลยอันนี้คือรุ่นพิเศษขยับฐานล้อ นะครับอ่า กระทะล้อเป็นยังไงแตกต่างกันไหมแตกต่างกันแน่นอนนี่นะครับดูดูทรงยาง เป็นไงครับเหมือนจะสูงกว่าสักหน่อยด้วยนะครับ อ่าตัวขยับฐานล้อนี่ก็เป็นนะครับผมกระทะล้อนะครับ แบบพิเศษนะครับผม นี่เดี๋ยวดูด้วยกันก็จะเป็น ความแข็งแรงก็ใช้เหล็กหนากว่านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกแฉกนะครับผมนี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวธรรมดา นะครับก็จะเป็น สี่แฉกนะครับ นี่ก็สามารถขยับล้อได้ถึงสามระดับนะครับลูกค้าบางท่านสามารถเอาไปติดอุปกรณ์พิเศษได้นะครับอย่างเช่นจะเปลี่ยน นะครับผมไปทำไร่อ้อยนะครับเป็นรถคีบอ้อยแบบนี้ก็ทำได้นะครับ สามารถติดเครื่องคีบอ้อยได้เลยเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขยับฐานล้อก็จะได้การทรงตัวนะครับที่ว่าสูง นะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางภาคเหนือ นะครับอย่างเช่นลูกค้าเคสนี้ของภูผาก็ นะครับ อ่าก็เป็นจังหวัดที่มีเทศกาลผีตาโขนนะครับ นี่ก็ติดจองให้เรียบร้อยนะครับผมคุณบุญทันนะครับนี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมทำคลิปให้พิเศษเลยนะครับ อ่านี่ครับก็เอาอุปกรณ์ครบนะครับ ภูผาก็จองเป็นคันนี้ให้นะครับผมของก็มาแล้ว นะครับผมมีคันเดียวนะครับก็ถ้าใครจะเอารุ่นนี้นะผมต้อง นะครับสั่งของพิเศษนะครับอ่าราคาก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่ก็จะเพิ่มในค่างวดนะครับเราก็จะได้จ่ายงวดย่อยเดือนละ นะครับผม สองพัน สองพัน พอถึงรอบปีก็จ่ายนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทถ้าเป็นรุ่นปกติแต่ถ้ารุ่นพิเศษก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับผ่อนอยู่แปดปีอันนี้คือดาว ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวพาไปติดอุปกรณ์กันต่อว่าลูกค้าได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับอุปกรณ์นะครับเราก็ได้นะครับก็ตามค่างวดนะครับผมที่แจ้งไปนะครับผมเราจะได้อุปกรณ์อุปกรณ์ลูกค้าก็เลือกได้นะครับว่าการใช้งานเราใช้แบบไหนนะครับอย่างเช่นลูกค้าบางท่านนะครับผม ทำไร่อ้อยไร่มันก็เอาเป็นผานสี่ก็มีนะครับหรือว่าจะทำนาอยากได้เป็นผานหกแบบนี้ก็มี นะครับนี่ติดจองให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้นะครับผมเป็นผาน แบบนี้นะผมผานแกนเดียวนะครับไม่เอาเป็นผานพวงแยกกระทูกัน นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นโรตารี่นะครับ อ่าตัวนี้ นะครับก็เดี๋ยวภูผาติดจองให้นะครับก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสามนะครับตัวนี้ก็ หรือพูดง่ายว่ากว้างเมตรแปดสิบสามนั่นแหละครับผมอ่าเดี๋ยวก็จะติดจองให้นะครับ อ่าเป็นตัว อ่าด้านบนนี้นะครับ ชวบ นี่นะครับผม ชื่อ อ่าก็ครบเซตแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับตามการใช้งานค่างวดก็จะถูกลงราคาก็จะถูกลง นะครับ อ่าโอเคนะครับผมถ้าว่าดูแล้วถูกใจนะผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยนะครับหรือว่าสนใจอยากจะมาดูรถนะผมก็โทรหาภูผาก่อนนะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลภูผานะครับอย่าลืมนะครับผมโทรนัดกันก่อนนะครับผมไม่งั้นไม่เห็นกันนะครับเพราะเซลล์ไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่นะครับบางทีก็ออกไปขายรถด้านนอกนะครับบางทีก็ออกไป turn รถนะครับผมตามที่เห็นนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย